กินทุเรียนมากมันร้อนในใช่ไหมคะนายโถ
ไม่รู้ ผมชอบนี่ อันนี้ได้หน่วยตั้ง 8 โล ไปกินถึงสวนเลย ผมบีบใส่เหลี่ยมว่าตั้งแกรก แต่ตั้งจะยุ่มๆ สักตาลูกหมูตัว 1,200 เร่งน่าอยากจริง พอมือยุ่มปั๊บ นิ้วซุนก็ไปอยู่ในยุ่มเรียน ซอยเนื้อมันมาก ทุเรียนเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
เออ ทุเรียนเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่น เห็นไหม มึงลองคิดแลนะ สมมุติเราซื้อแตงโมมาหน่วยหนึ่ง ผ่าถึงขาว กินไม่ได้ โมโห แนมจัด ตามใจไปตกไหน ซื้อทุเรียนมาหน่วย ผ่าถึงอ่อน กินไม่ได้ ใครสุชัดอะ กูถามเลย <laughs> นอนตากูว่าผู้ว่าก็ไม่สุชัดนะครับ เรียนนะ นอนตา อ้าว อย่าเที่ยวไปล็อกแปลกๆ แกโกรธ ไม่โกรธ ท่านผู้ว่าจำเริญ แกโกรธเพื่อได้ เราหยุดสักละครั้งเลยคืนนี้ เที่ยวแหลงเรื่องเรียน อ๋อ กูท่านผู้ว่าแกก็เคารพกับเรียน ท่านผู้ว่าจำเริญเรานี่ เออ เคารพเรียน ไม่เคารพเพื่ออะไร วันประชุมกูจำได้ แกแหลงเอง แกว่า ท่านประธาน ผมขอกราบเรียน ไม่เคารพแล้วกราบใส่น้ำแทงมูก
คนละกราบ คนละเรียนกันนะ
มองแกกราบเรียนน้ำ
พอแล้วนะ ป่านนี้ตายทำแกแรงไงได้ บ้างอะโยน มานครกูบอกแล้วอย่าจะดอนแรง เด็กอีตบ
ไม่ต้องอีตบแล้วเดี๋ยว ดอนจริงกูยอมรับเด็กคนนี้ต่อยเอากูแล้ว มึงไปแหลงได้ละ เด็กได้ต่อย มากูแหลงปลอๆ กูหวังดีนี่ มันยืนกินไอติมอยู่วัยรุ่นนั้นหลายคนเลย ยืนกินไอติมอยู่ในห้าง ถึงกูเห็นไอติมย้อยก็กูเตือน กูว่าบ่าว ห้างนี่ถูกตีนนั่น ปังต่อยเอากูแล้ว มันสมควรไหมมึงว่า
ความสมควรแล้วนะ จะไปแหลงพรือถูกตีน
กูเห็นย้อยถึงหน้าแข้งแล้ว จัดสิ ไอ้เด็กวัยรุ่นนั้นมันไม่รู้ไหมว่ากูนักมวยเก่า พอมันต่อยปัง กูหลบ ปิดเลย ถูก
เห็นว่าหลบ
อันนี้หลบอยู่แค่ชั่วโมง วางอีกเพื่อนกู <laughs> แกตายมึงแหละ
เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็อีตายแล้ว ปีนี้เต็มไม่รู้ไซ กินได้กาแฟกันบอบแล้วปีนี้ ซอย ปีชง แม่เต็มบ้าน
กลอ เออ คนเราอยู่ที่ตัวทำ อย่าไปคิดเรื่องคลอเรื่องโจ้ย
ไม่ก็จริงเลย ผมพอไม่รู้ แต่เข้าเซเว่นก็ถูกต่อยนั่นแหละ ก็ไอ้ต่อยเหล่าเซเว่น อีเจ้าหันอยู่ช่วยเลย มันยืนขวางทาง ถึงกูอีซื้อของก็กูคิดว่าน้อง ที่ปังต่อยเอากู พอถูกต่อยเสียงดังตู้ดูด ซอยล้มไปพิงตู้ก็เปิด บูสนอกย่อแลได้ ขอบคุณค่ะที่เปิดตู้ให้หนูค่ะ ที่จริงกูคูไปนี่ อัน ดวงไม่ดีเลย ทำใจทำไปได้
แล้วมึงได้กินข้าวแล้วมา ได้ใจมาในงาน
ไม่ทัน หมดแต่ก่อนกูไปซื้อไก่ห้าดาวที่เขาขายในเมือง
ได้กินในไก่ห้าดาว
มาไปถึงพ่อค้าไก่ทำท่าถีบกูแล่นนะ จ่ายตังค์แล้วนี่ ยื่นสับไก่ให้กู
อีถีบมึง
เออ ยื่นสับไก่ใส่ถุง ถึงถามกู ตีนเอาไหมวะ กูแล่นจะได้อยู่ตำปรีด นั่นก็ไปอุดหนุนเพื่อนอีถีบจัดปรีด
ป้าด